เอ็งมีปากกาไหม
เอาดินสอกดแทนได้ไหม
ไม่เอากูจะเอาปากกา
เอาปากกาลูกลื่นหรือปากกาหมึกซึม
เอาอะไรก็ได้มึงเอามาเหอะไอสัตว์
เอาวันไหนอะ
เอาหมึกซึม
ธรรมดาหรือกันน้ำ
กันน้ำ
มีหมึกแดงหมึกดำกับหมึกน้ำเงิน
เอาหมึกดำ
หมึกดำจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนไส้ก่อน
เปลี่ยนเลย
เอาไส้หมึกดำหมดเอาไส้หมึกแดงได้ไหม
งั้นเอาปากกาหมึกแดงมาไม่ต้องเปลี่ยนไส้
ปากกาหมึกแดงหัวมันแตกเขียนไม่ได้แล้วอ่ะ
ปากกาหมึกเหี้ยอะไรมันก็เอามากูจะมาแค่เล็บตีนไอ้เหี้ย
ปากกาหมึกเหี้ย เด็กๆไม่มีอ่ะ
พี่ครับเอาโค้กใส่น้ำแข็งแก้วหนึ่งครับแก้วละเท่าไหร่พี่
แก้วละยี่สิบห้าบาท
ร้านตรงนู้นก็ขายยี่สิบบาทเองอะ
มึงก็ไปแดกตรงโน้นสิมึงไม่แดกทำไมร้านกูอะ
งั้นผมไม่เอาแล้วพี่ลงไปกินร้านนู้นดีกว่า
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ใช่แล้ว มันคือเสียงตดผมเอง
รู้ไหมใครเป็นคนหน้าตาดีที่สุดเพื่อน เฮ้ย ต้องเป็นกูอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ะหรือว่าเป็นมึงวะ ไม่ใช่ว่ะ แล้วเป็นใครอ่ะ คนที่กดไลค์คลิปนี้ไง เออ ใช่แล้วเมโลไอ
รูจมูกเธอเล็กนิดเดียวเลยนะเหมือนรูเข็มเลยอ่ะรูจมูกเธอน่ะ
ผมเธอก็ดูรกรุงรังมากเลยนะหน้าเธอก็ดูแพ้แว่ดีอ่ะ
แต่ฉันมองไปมองมาหน้าเธอก็เหมือนข้อศอกหมูเลยนะ
หน้าเธอก็เหมือนแบบคือแย้ตื่นเสียมเลยอ่ะ
โอ้โหหน้าเธอเหมือนปลาดุกไม่มีหนวดเลยน่ะ
หน้าเธอก็เหมือนเขียดตะปาดเลยอ่ะ
เธอรักเขียดตะปาดตัวนี้ไหม
รักสิ
เราจะอยู่คู่กันเหมือนเห็บหมาจะคอยดูดคอยเกาะเธอและอยู่คู่กันตลอดไปนะ
พ่อที่อยากให้ผมเข้าธรรมศาสตร์แม่ที่อยากให้ผมเข้ามอเกษตรผมที่อยากเข้าแสงอุตสาหมาเลยกูจะไปออกตามล่านารูโตะ
คาถาแยกเงาพันล่าง มาแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้แหละ
สงสัยจะกะจะหมดเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมาถ้าอย่างนั้นพวกเราลุย
อ้าลูกพี่ เบิกแน่แต่เช้าเลยนะยิ้มหวานเชียวอย่าลืมนะพี่วันที่สิบสองประชุมหมู่บ้าน
ครับเดี๋ยวไปครับ
ผมไปก่อนนะ
โคตรมุด โคตรสุด โคตรมุดโคตรสุดต่อท้ายไม่เป็นไปตามเลนไม่ได้โคตรมุด โคตรสุด โคตรมุดโคตรสุดต่อท้ายไม่เป็นไม่เปิดเลนไม่ได้โคตรมุดโคตรสุดปาดแล้วปาดซะจนเกือบจะทิ่มกันแล้วขนาดบีบแตรจนดังแป๊นแป๊นตีไฟหน้าใส่อยู่แวบแวบขับรถยนต์ยังกับมอไซค์แว้นเลี้ยวเข้าปั๊มทำหน้าแดงแป๊ดเฮ้ยนั่นคนขับมันลงมันแล้วให้ยกมือไหว้บอกไม่ไหวแล้วแล้ว
ผมที่เล่นเกมตอนตีสามผีในบ้านของผมที่กำลังสนุกกับการดูการเล่นเกมของผม นั่นละเพื่อนยิงไปทางซ้ายเลยฮิตไฟดีๆไวรัลซินมูดแบบนั้นละเพื่อนเจ๋งสุดยอด การเล่นเกมตอนกลางคืนจะไม่เหงาอีกต่อไปครับเพราะมีผีมาเฝ้า คุณใส่รหัส login Facebook ไม่ได้ชิบหายแล้วรหัสมันอะไรวะ คุณเลยเข้าไปดูใน Twitter เพื่อเข้าไปดูแฮชแท็กว่าเฟซล่มหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูใน Twitter เลยสิเผื่อมีใครๆเฟซล่มเหมือนฉัน ไม่มีแฮชแท็กคำว่าเฟซล่มเลยสักคน ชิบหายแล้วกูจำรหัสผ่านตัวเองไม่ได้ กูเข้าไม่ได้แล้ว เทคนิคการจำรหัสง่ายๆนะครับ หาสมุดพกสักเล่มหนึ่งเอามาจดรหัสเอาไว้ แค่นี้ทุกคนก็ไม่ลืมแล้ว แต่ผมทำสมุดหายพี่ ตัวใครตัวมันเพื่อน
ครูก็ไม่เข้าใจว่าเธอขึ้นม หกมาได้ยังไงนะ มันไม่ได้อ่านแบบนั้น เธออ่านผิด เขาไม่ได้อ่านว่าตโนด
อ้าวแล้วอ่านว่าอะไรครับ
เขาอ่านว่าโตนดครูผิดหวังกับเธอมากเลยนะ อืม
ผมในปี สองพันสิบสี่ ที่กำลังแกล้งงอนเกมที่กำลังโหลดอยู่เพื่อให้มันโหลดเร็วขึ้น งอนแล้วนะโหลดช้าอย่างเงี้ยกูจะลบเกมทิ้งแล้วนะ เดี๋ยวมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ตอนนั้นผมโหลด อาร์ โอ วี มันกำลังโหลดทรัพยากรอยู่ ผมก็เลยแกล้งงอนมันครับเพื่อจะให้มันโหลดเร็วขึ้น ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันอยู่ที่ความเร็วเน็ตต่างหาก
นายเติ้ล คำหยาบของคำว่าสุนัขคืออะไรตอบมา
ผมพูดได้เหรอครับ
พูดมาเลยเพื่อนเขาตอบทั้งห้องแล้วเนี่ย
สุนัขไงสัตว์
เธอพูดได้สัตว์กับครูเหรอ
ไม่ใช่ครับก็ครูถามว่าคำคำหยาบคำไม่สุภาพผมก็เลยบอกพูด
แล้วถ้าเป็นตะกรวดอะ
เฮีย
เธอสิเฮีย
เฮ้ยเอาเอาเอาแล้ว
นายเติ้ลเธอซ้ำฉันเลยเธอซ้ำฉันเลย
ด่าผมก่อนนะ
ตะกรวดคำหยาบคืออะไร
เฮีย
ครูจะไม่สอนภาษาไทยแล้วครูปวดหัวครูจะไปสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้ว
เชื่อเรื่องราววิทยาศาสตร์มาตลอด
ใช่
ไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลย
เกลียดที่สุด
นั่นไง
ตีมาก
องค์ของคุณตอนนี้เอาออกมาเลย
อุ
ตเตฮอลนออุตเตนะสามโมง ถึง
เออชัวเออก็อ่าจะคืออยากกินกาแฟ
กาแฟ
สู้โลถึงโกโตทูโต
มีอยากกินกาแฟด้วยมีอยากกินกาแฟด้วย
ไม่ไม่ได้กินเพราะว่า
ตอนเช้า
ทุกครั้งทุกครั้งพระชายาตื่นขึ้นมาเขาจะเตรียมกาแฟให้นวดเท้าให้
พูดซ้ำใหม่ได้ไหม
มันก็ไม่เหมือนเดิม
อ้าว
เมื่อผมพูดกับเพื่อนว่าผมจะเป็นคนใจเย็นหนึ่งวันสิ่งที่เพื่อนทำจริงเลยเพื่อน มึงจะใจเย็นเหรอเพื่อน เดี๋ยวกูทำแบบนี้ มึงรอเจอกูในรายการพี่หน่วงได้เลยเพื่อนมึงจะต่อเลยนักหนามันกูรำคาญวาย ใช่วันนี้เหนื่อยว่ะอยากกินส้มตำว่ะลองตำป่าดูไหมวันนี้อร่อยนะอ๋อได้ได้เลยได้เลย ตำป่าจริงๆครับรถเข้าป่าไปเลยทุยไม่ใช่ตำป่าแบบนี้ส้มตำที่มันชื่อตำป่านะ เมื่อแม่คุณบอกล้างจานแต่คุณกำลังเล่นเกมอยู่และบอกแป๊บแล้วคุณก็ไม่ไปสักทีมึงจะมาล้างจานดีๆหรือมึงจะล้างจานด้วยน้ำตากูให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายถ้ามึงบอกว่าแป๊บอีกรองเท้าแตะนี่จะบินไปหามึงรีบไปล้างจานเดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวคุณแม่จะโกรธ
คนรวยเนี่ยเขากินกันทีละนิด เวลาพี่เป็นคนรวยแล้วพี่ไปนั่งห้องอาหารเนี่ยนะพี่จะตักคำใหญ่ไม่ได้ พี่ก็ต้องตักคำนิดๆใช่ไหมตักคำนิดๆแล้วก็เช็ดปาก พอตักไปสักสองคำพี่เช็ดปากแล้วพี่ก็บอกว่าอิ่มแล้ว
แต่งหน้ายังไงให้สาวมอง นี่แต่งแบบกูนี่ หน้าขาวอย่างกับผู้บ่าวเกาหลี สาวๆเห็นอีกกรี๊ดแน่นอน ขนาดแมวยังงงว่ามึงแต่งหน้าอะไรของมึง ผมไปซื้อข้าวหมูกรอบจานสุดท้ายทำให้เพื่อนอดกิน ความรู้สึกของผม <laughs> เรานี่มันชั่วร้ายจริง ๆ เป็นไงล่ะความรู้สึกที่แม่ค้าบอกว่าหมูกรอบหมดแกได้รู้สึกมาแล้วสินะ <laughs> เจ็บยิ่งกว่าโดนหมาที่บ้านทิ้งฮะ ผมที่ถามเซลล์ขายรถว่า ผมอยากดาวบิ๊กไบค์ต้องทำยังไงครับพี่
ต้องไปกู้กรุงศรีก่อนนะคะน้อง
ปฏิกิริยาของผมเมื่อทราบข้อมูลดังกล่าว ผมพร้อมแล้วพี่ ผมพร้อมที่จะไปกู้กรุงศรีแหละ
ไม่ใช่กรุงศรีแบบนั้นน้องกรุงศรีที่เป็นธนาคารลูก
อ๋อเหรอ กูก็นึกว่าให้กูไปกอบกู้เอกราช กูก็แต่งซะเต็มยศเลย คุณทำข้อสอบภาษาอังกฤษ โดยให้คำตอบที่ถูกต้องมาเรียงกัน แล้วคุณทำแบบนี้ มันจะไปยากอะไรก็รวมทุกอย่างไว้ในเส้นเดียวแล้วให้ครูไปหาเอาเองสิความรู้สึกของคุณครู มึงทำอะไรลงไปเด็กเปรต ผมตอนตีสามที่ตื่นขึ้นมาเปิดมือถือ แต่ลืมลดแสงหน้าจอ บึ้ม กูสลายหายไปกับแสงเลย ความรู้สึกเหมือนเปิดโทรศัพท์แม่ตอนเที่ยงคืน เจอจ้ายิ่งกว่าพระอาทิตย์สามลูกเรียงกันซะอีก ผมสั่งซื้อหนังสือวิธีโกงออนไลน์ เอาล่ะซื้อหนังสือมาอ่านสักหน่อย จะได้เอาไปโกงคนอื่นได้สองเดือนแล้วครับ หนังสือยังไม่มาเลย แสดงว่าหนังสือนั้นใช้ได้จริง คนขายเลยชิงอ่านก่อน แล้วก็โกงก่อน บิดคมๆครับ นี่คือสาเหตุที่ค้อนทอทนทาน หนักจนไม่มีใครสามารถยกได้ เพราะว่าค้อนของเขานั้นเป็นค้อนโยเนียรุ่นโนเกียยังไงล่ะมันถึงได้อึดถึกทน และไม่มีใครสามารถยกได้ ว้าวแข็งแกร่งจริงๆครับ นี่ลูก ถ้าลูกเอาแต่จ้องโทรศัพท์ปั่นสล็อตอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้ลูกตาบอดนะรู้หรือเปล่า เออพ่อครับ ผมอยู่นี่ โอเค พ่อกูตาบอดไปเรียบร้อยแล้ว คนสมัยก่อนเขาเซลฟี่กันยังไงวะ โอ้มาครับมาเซลฟี่กัน เซลฟี่แบบนี้ก็ต้องรอนานนิดนึง ถือประมาณหนึ่งนาทีก็จะถ่ายรูปได้แล้วครับ มันถ่ายได้ด้วยเหรอวะ หญิงสาวคนหนึ่งตื่นขึ้นมา
อ่าฉันเป็นเช้าที่สดใสจริงๆเลย ว่าแต่พวกนายเล่นอะไรอยู่เหรอ เล่นด้วยดิ
พบกับเพื่อนๆที่นั่งเล่นผีถ้วยแก้วในห้องดับจิตตอนเที่ยงคืน ชิบหายแล้ว อยู่ดีๆเธอก็ตื่นขึ้นมา แล้วบอกว่าขอเล่นด้วย กูเห็นผีจ่าๆเต็มสองตาเลย ผมตอนเที่ยงคืนกำลังหมดหวังรอเพื่อนส่งรูปการบ้านมาให้ลอก เพื่อนที่ทักมา ขอโทษที่ช้านะเพื่อน ส่งให้ตอนนี้ยังทันไหมนี่เพื่อนไม่มีคำว่าช้าไปสำหรับข้าถ้ามันยังไม่เช้าแสดงว่ามันยังทันอยู่รีบเอามาให้กูลอกเลยนะ เมื่อคุณกำลังจะนอนยุงแถวนั้น
วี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 
มึงจะมาร้องเพลงอะไรข้างหูกูนักหนากูจะนอน ใช่ครับเวลาเราจะนอน ถ้าเราไม่ใช่คนกลางมุ้งนะ เราจะได้ยินเสียงยุงวินว่อนไปว่อนมาตลอดเลยน่ารำคาญชิบหาย
เปิดประสบการณ์สุดหลอนกับบ้านผีสิงของเราท่านจะพบกับภูตผีปีศาจมากมายภายในนั้น ผู้ใหญ่ ห้า เด็ก สิบ สองคน สิบห้า บาท เดี๋ยว เอาแผนที่ไปด้วย เที่ยวให้สนุกนะครับ
พ่อผีอะไรอ่ะ
ผีพายลูกมันชอบอาศัยอยู่ในน้ำ
แล้วนั่นผีอะไร
กระสือลูกมันมีไฟแวบๆมันชอบกินของสกปรก
ตัวนั้นแหละพ่อ
เปรตลูกพวกคนนี้มันสูงไม่เห็นตัวมันหรอกเห็นแต่ขา
ตัวนี้อ่ะพ่อ
อ๋อกุมารทองลูกผีเด็กชอบกินน้ำแดงอย่าไปกินนะเดี๋ยวอ้วน
พ่อผีเสื้อ
ฮึมไม่ใช่ลูกเขาตากเสื้อไว้
พ่อแล้วไปทางไหนต่ออ่ะ
เดี๋ยวพ่อดูแผนที่แป๊บกลับลูก
ขาดหน้าฉันใหม่นะครับ
ไปดูลิเกกันดีกว่า
เจ๊เอาน้ำมะพร้าวปั่นที่หนึ่งใส่ถุงกลับบ้านนะ
ได้รอแป๊ม
เจมมะพร้าวหน่อยลูก จอยเปิดน้ำจอยน้ำแข็ง เอาหวานไหมอะ
เอาหวานน้อยเจ๊
รอแป๊บนะ พอแล้วเดี๋ยวเละ ได้แล้วจ้าน้ำมะพร้าวปั่นรอบเนี้ยเจ๊แถมเนื้อให้เน้นๆเลยนะเคี้ยวกรุบ
ไปก่อนนะเจ๊เดี๋ยวรอบหน้ามาลองทุเรียนปั่น
วันนี้รับเป็นน้ำอะไรดีจ้า
วันนี้เอาเป็นมะนาวโซดาปั่นขอซ่าๆเลยนะเจ๊
นั่งรอแป๊บนะ
อือซ่าซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะเจ๊ฝีมือไม่เคยตกเลยนะ ไปก่อนนะคะเจ๊
เดี๋ยว เอาไปฝากญาติที่บ้านด้วย
เจ๊เอาน้ำมะพร้าวปั่นที่หนึ่งใส่ถุงกลับบ้านนะ
ได้รอแป๊ม
เจมมะพร้าวหน่อยลูก จอยเปิดน้ำจอยน้ำแข็ง เอาหวานไหมอะ
เอาหวานน้อยเจ๊
รอแป๊บนะ
พอแล้วเดี๋ยวเละ ได้แล้วจ้า น้ำมะพร้าวปั่น รอบเนี้ยเจ๊แถมเนื้อให้เน้นๆเลยนะเคี้ยวกรุบกรุบ
ไปก่อนนะเจ๊เดี๋ยวรอบหน้ามาลองทุเรียนปั่น
แต่งงานกับผมนะครับ
โอ้แต่ฉันทำกับข้าวไม่เป็นนะ
ผมต้องการภรรยาครับไม่ใช่คนใช้อ่ะ
โอ้งั้นงั้นแต่งค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เองสองคนมีอะไรหรือผมอยากได้หน้าตาดีๆแล้วก็รวยๆครับอาจารย์ส่วนผมอยากเรียนหนังสือเก่งๆครับอาจารย์
ได้สิแค่เองกดติดตามช่อง Ji Family กด Subscribe ช่อง Ji Family แล้วเองจะหน้าตาดีที่สุดในโลก เองจะร่ำรวยเองจะเรียนหนังสือเอง อ่ะกดยัง กดแล้วครับ กดแล้วครับอาจารย์
ถ้ากดแล้ว เองจะได้สมหวังดังต่อไปนี้ฮ่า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 
พวกเราคงไม่รอดแน่เลยว่ะ
พวกมึงจะท้อกันทำไมวะมึงดูอย่างพี่น้องสิวะเหยียบกับระเบิดเขายังรอดกลับมาได้เลย พวกมึงไปก่อนเลยกูเหยียบกับระเบิด ฝากบอกลูกเมียกูด้วยว่า
ว่าอะไรพี่
ว่า
พี่พูดมาเลย
บินค่าไฟหลังตู้เย็นให้มันเอาไปจ่ายเขาด้วย
ไม่พี่พวกผมจะไม่ทิ้งพี่
มึงฟังกู ไปซะ
พี่น้อง พี่น้องพี่ อย่า
หือขี้ควายชัดๆกลิ่นมาถึงนี่เลย
ศึกครั้งนี้เราจะแพ้ไม่ได้ พวกเราเคยล้ม เคยเจ็บเคยร้องไห้ด้วยกัน แต่เราก็ไม่เคยยอมแพ้
ทางการครับทางการ ตำแหน่งตำแหน่งหนังนี่หนู ขอเครื่องบินเอสิบหกสองลำครับ
เฮ้ยพวกเรา จ่าจิ๋วมาแล้ว
อ้าย ปิดเมี่ยง ช่วยจ่าด้วยอีตะปู
ผีหัวขาดไอตัวมาเงี้ย ตรงมาเลยระวังนั่นนั่นสายสายระวังเสาสายหน่อยสายหน่อยระวังเสาระวังสังกะสีข้างหน้าระวังอยู่ตรงปากข้าวนี่นั่นไม่ใช่ปากข้าวนะปากหัวอยู่ตรงปากข้าวนี่ตรงมาหันก็มาก็มาเออนั่นแหละ
มนุษย์หมาป่า
กุญแจอยู่ไหนวะนะไปวางไว้ไหนวะวางไว้ไหนวะกุญแจไปไหนวะจะใช้งานนี่หายตลอดอยู่ไหนวะนะอ้าวเจอแล้วอยู่กระเป๋าหลังนี่เอง
ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้วสินะ
เด็กคูล่า
หืม หืมใครล็อกอ่ะ ใครล็อกช่วยด้วยมีใครอยู่ข้างนอกไหมเอาไม่ได้แน่ โอ้โหโทรศัพท์ก็ชาร์จแบตไว้ข้างนอกอีกช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย อ้าวมาแล้วสวัสดีครับเชิญนั่งด้านในเลยครับ รับเป็นเมนูอะไรดีครับ
พี่เอาตำปูไทยที่หนึ่ง
น้ำเปล่าด้านนู้น บริการตัวเองเลยครับตำปูไทยรอสักครู่นะครับ มาแล้วครับตำปูไทย
น้องพี่เอาต้มซุปเปอร์ตีนไก่เพิ่มอีกที่หนึ่ง
ได้แล้วครับซุปเปอร์ตีนไก่
พี่เอาแกงป่าใส่ถุงกลับบ้านที่หนึ่ง
ไอ้เค ได้แล้วครับแกงป่าใส่ถุงกลับบ้าน
คนที่กดไลค์กด sub ช่องเราเขาเป็นคนแบบไหนเหรอ เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนหล่อเรียนเก่งโชคดีตลอดวัน
ใช่แล้วใครที่กดไลค์คลิปนี้หรือว่ากด subscribe ช่องเราก็จะได้ดูคลิปสนุกๆแบบนี้ไงล่ะ
เอาล่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึงหนึ่งล้านไลค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ